สหลังจากที่เราได้เสดมจมนไหวพลาเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ปฏิบัติสมาธิกรมฐานกันโดยการนั่งสมาธิเป็นเวลาประมาณห้านาที ให้เรานั่งท่าขัดสมาธิเอาเท้าขวาวางทับบนเท้าซ้ายยืดตัวให้ตรงแล้ปรนนมือขึ้นเพื่อขอสมาทานพระกรรมฐานก่อนให้ว่าตามดังนี้อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพระเจ้าขอสมาทาน ซึ่งประกรรมฐมานที่พระพุทธเจา้าทรงบัญญัติไว้ดีแล้วขอคณิกะสมาธิอุปจาระสมาธิอัปปนาสมาธิและวิปัสนาญาจงบังเกิดมี ในขันธ์สันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้สามผลและเจ็ดผลร้อยผลและพันผลด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเธอต่อไปให้เราค่อยๆเอามือขวาวางทับมือซ้ายพยายามยืดกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นแล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออกให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้าภาวนาในใจว่าพูดหายใจออกภาวนาว่าโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโทพูดโทรห้ ให้สังเกตที่ลมหายใจอุ่นๆที่สัมผัสกับปลายจมูกข,ของเราแล้วค่อยๆผ่านลงมาทางลำคอลงสู่ปอดเมื่อหายใจเต็มปอดแล้วเราจะรู้สึกว่ามีความสุขอิ่มสบายและสงบเย็นที่ใจหายใจเข้าพูด หายใจออกโทพูดโทพูดโท,โท,โท,โทถ้าเรารู้ว่าเผลอสติไปแล้วจิตไปคิดเรื่องอื่น ก็ให้เรียบดึงสติกลับมาให้มาจับที่ลมหายใจพร้อมกับภาวนาว่ารู้ตัวหนอรู้ตัวหนอแล้วกำหนดลมหายใจเข้าออกพู ก็พอสมควรแก่เวลาให้ค่อยๆกำหนดรู้ตัวออกจากสมาธิค่อยๆลืมตาขึ้นเบาๆแล้วประนมมือขึ้นแล้วภาวนาในใจว่าสาธุด้วยอนิสงส์แห่งผลการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานนี้ขอความมีสติ ความสงบสุขแห่งจิตความปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นและความหลุดพ้นจากทุกทั้งปวงจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและบุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าด้วยเถอดอะนุโมทา